เดินทางไปกับชุดแต่ง ที ดับเบิลยู ไอ ที่อาจิมั่นใจพร้อมส่งขายแล้วทั่วโลก
สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ ตอนนี้ค่ะอาจิพาทุกท่านค่ะ มาอยู่กันที่ค่ะ โชว์รูมเนต้า เอ็น เค ซี ราชประดุกบางบัวทองค่ะ แล้ววันนี้จะพาทุกท่านไปทำการทดลองขับกับคันนี้ค่ะ Neta V ทู ในรุ่น Smart ค่ะ คันนี้ค่ะนี่เลยราคาของเขาค่ะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และในรุ่นนี้เขาเพิ่มระบบความปลอดภัยเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนป้องกันการชนด้านหน้านั่นเองค่ะ หรือว่าเตือนเมื่อรถออกนอกเลนรักษาให้รถให้อยู่ในช่องทางนั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปทำการทดลองขับกันค่ะ และที่สำคัญเลยในรุ่นนี้ค่ะ ยังมีระบบความปลอดภัยและการขับขี่แบบ Adaptive Cruise Control ด้วยค่ะ ไปกันค่ะว่าจะขับขี่สนุกขนาดไหน แรงม้าของตัวแบตเตอรี่ค่ะ ตัวนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ตามอาจิไปด้านในตัวรถกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ ก้าวตามอาจิมานั่งด้านในตัวรถของ Neta V ทู รุ่น Smart เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปทำการทดลองขับกัน แต่ก่อนที่จะไปทำการทดลองขับค่ะ เราจะให้ดูระบบการขับขี่ภายในตัวรถกันก่อน เพราะว่าในรุ่น Lite และรุ่น Smart เนี่ยจะมีระบบการขับขี่หรือว่าตัวช่วยความปลอดภัยในการขับขี่ไม่เหมือนกันนั่นเองอ่ามาทางฝั่งของตัวรถกันก่อนเลย ในรุ่น Smart เนี่ยจะมีให้เราตั้งค่าตัวรถค่ะ ก็เข้าไปที่บริเวณนี้ แล้วก็ตั้งค่าได้เลยว่าเราอยากขับขี่ในโหมดการขับขี่ไหน หรือว่าตัวโหมด One Pedal ตัวนี้เราเปิดได้เลย แล้วก็กดตกลงได้เลย ตัวนี้มันจะเป็นการใช้งานที่มีชะลอแล้วก็หยุดก็คือเวลาเราเหยียบคันเร่งไปแล้วเราปล่อยคันเร่งอ่ะออกมา มันจะทำการให้เราเลือกเลยว่า ถ้าเราใช้ชะลอมันก็จะค่อยๆผ่อนคันเร่งลง ส่วนถ้าหยุดมันก็จะเป็นเหมือนเราเบรกเลย โดยที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกนั่นเองค่ะอ่ะก็จะมีตัวนี้ อันนี้ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้อยู่ที่เราใช้งานนั่นเอง ตัวโหมดจอดรถมันมีขึ้นให้เหมือนกัน หรือว่าเราจะใช้ไม่ใช้เลือกได้เลย การดึงพลังงานกลับเราก็ดูกันก่อน ตัว อี เอส ซี เนี่ยตรงนี้คือเขาเปิดการใช้งานเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเราอยากจะปิดเราก็ปิดได้ แต่ด้วยความที่ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน แนะนำว่าให้มีไว้ดีกว่า มีระบบช่วยลงทางลาดชันจำกัดความเร็วในการขับขี่ โหมดสตาร์ท หรือว่ามีอีกอันนึงที่เราจะต้องใช้ก็คือเสียง เสียงเนี่ยถ้าเรารู้สึกว่ามันจะทำให้เรา ติดไปด้วย หรือตอนนอนไปด้วย เราจะปิดก็ปิดได้เหมือนกัน อันนี้ให้เลือกก่อน อ่ะ เขาใช้ตัวนี้กัน เราก็ใช้ไปก่อนโดยที่ไม่ต้องปิด เดี๋ยวค่อยมาปิดอีกทีหนึ่งอ่า ปะ เดี๋ยวเราจะไปทำการทดลองขับกัน อึบ นี่ใครอยากจะเข้ามาทำการ test drive ก็มาได้เลยค่ะ แล้วเราก็มองหาเกียร์ไม่เกียร์อยู่นี่ ไปได้เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นโหมดการขับขี่ที่เอ่อเป็นโหมดปกติ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ได้ยินเสียงเบาๆเนาะ ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ มองไม่เห็นรถ คือด้วยความที่ตัวรถของเขาขนาดความยาวความกว้างความสูงอ่ะ มันทำให้เราใช้งานได้ แบบว่า ตามในเมืองอย่างเงี้ย ใช้งานได้สะดวก เก้าสิบห้า แรงม้า ขับขี่ได้คล่องนะ แม้ว่าเป็นโหมดปกติ แต่ถ้าเป็นโหมดสปอร์ต ตรงนี้ใช้ได้ไหม อ่ะ เปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตแล้วนะ ฟึบ อ่า เวลาเร่งก็ เร่งได้เหมือนกัน นี่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้อาจิไม่ได้เปิดไอตัว one pedal นะ ให้เราเหยียบเบรกเอง นี่เห็นไหม เขาก็จะมีระบบ เตือนเมื่อรถออกนอกเลน รักษารถให้อยู่ในช่องทาง เพราะว่าอะไร ในตัวรุ่นสมาร์ทเนี่ย ก็จะมีระบบความปลอดภัยเข้ามา ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน นี่ก็ถือว่าให้มาเยอะนะ ให้มาเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวเรารอดูไปเรื่อยๆด้วยเนาะว่าตุกทางเนต้าเขาจะทำอะไรเพิ่มเติมเข้ามาให้เราไหม นี่ก็ยังมีเสียงแบบเล็กๆนะ หรือว่าเราจะลองปิด เสียงตัวรถดีไหม ปิดได้เลย ใช้งานตรงนี้ได้เลย แต่ไม่ให้ไม่แนะนำให้ทำตอนขับนะ อันนี้เราก็มีเป็นการเทสให้ ยังอยู่ในโหมดสปอร์ต ลองเข้าโหมดปกติ แล้วลองเร่งดู มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ อัตราเร่งอ่ะ การเร่งอ่ะ มันหน่วงกว่ากันหน่อยหนึ่ง นิดนึง แต่มันไม่รู้สึกเนาะ ต้องแบบคนใช้งานตัวรถจริงๆ มันก็จะทำให้รู้สึก เก้าสิบห้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้แย่ ขับขี่ได้ อ่า ถ้าเป็นโหมดปกติมันก็อาจจะมีหน่วงความเร็วนิดนึง แต่ถ้าโหมดสปอร์ตเนี่ย แปดสิบ กิโลเมตรไปนู่นแล้วนะ ลองลองดูเบรกกัน เบรกก็เบรกได้ดีเหมือนกันค่ะ ไม่จึ๊กด้วย เบรกไม่จึ๊กนะ มันอยู่ที่เราเบรกด้วยหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าซ้ายกลับรถใต้สะพาน นี่มันจะมีให้เรากลับรถใต้สะพานนะ เดี๋ยวเราก็ต้องอ่ารักษาความปลอดภัยของตัวเราเองด้วยค่ะทุกคน นี่ก็จะมีทางเข้าทางออกเนาะ เมื่อกี้เราออกจากตรง ซอย โชว์รูมมานะ ถ้าพี่เขาไม่บอกให้เรากลับรถตรงนี้นะนู่นไปกลับสมบัติบุรีแล้วค่ะ ก็ใช้งานได้สะดวก เสียงตัวนี้เป็นเสียงไฟเลี้ยวนะ ก็ เสียงปกติเหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปทั่วไปเลย นี่พวงมาลัยอ่ะโอเค แล้วก็ที่ ทุกครั้งที่เวลาอาจิรีวิวในการทดลองขับอ่ะ บอกได้เลยว่ารถสำหรับคุณผู้หญิงเลย เหมาะมาก เพราะว่ามันเป็นแบบผู้หญิงเขาก็ไม่ชอบรถคันใหญ่ๆใช่ไหม แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลด้วย แต่ถ้าเป็นอาจิเองเนี่ย อาจิสามารถใช้ได้ทั้งตัวรถกระบะที่เป็นคันใหญ่หรือว่าจะเป็นรถคันเล็กๆแบบนี้ก็ได้ แต่ถ้าจะให้ขับขี่ในตัวเมืองอาจิยอมใช้คันเล็กดีกว่า อ่า ยอมใช้คันเล็กดีกว่า เดี๋ยวเราให้เขาไปก่อน เมื่อกี้นี้เขาจี้กับเรามา เราให้เขาไปก่อน โอเค นี่ โหมดปกติก็สามารถใช้งานได้ แบบนี้เลย เอาตั้งแต่ออกจากโชว์รูมมาจนถึงตรงนี้ที่เราขับอยู่ แบตเตอรี่เพิ่งลงไปแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ แล้วก็ระยะทางในการขับขี่เนี่ย มันขึ้นเตือนมาว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ก็จะอยู่ในตามมาตรฐานของเขาแหละ ก็สูงสุดได้ที่ สามร้อยแปดสิบสอง มันก็มีการลดหลั่นกันมาเนาะว่าเวลาเราชาร์จเต็มกับการขับขี่ลองคำนวณกันดู ขับขี่ตามในตัวเมืองได้สะดวกและตามต่างจังหวัดก็สามารถขับได้เหมือนกัน อย่างถ้าไปจันทบุรีเนี่ยอาจิก็จะใช้เป็นอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้านำตัวนี้ไปอ่ะคิดว่าน่าจะต้องเข้าชาร์จประมาณสองครั้ง อ่า มันจะมีแบบไปกลับ ไปกลับก็สามารถ คำนวณระยะทางกันได้ จริงๆล่ะรถไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นรุ่นตัวเนต้าหรือว่ารุ่นอื่นอ่ะแนะนำให้คำนวณก่อนการขับทุกครั้ง เขามีการแจ้งเตือนรถคุณออกนอกเลนค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะต้องกลับรถ นี่กลับรถตรงนี้ อือ เขาจะมองเห็นเราไหมเนี่ย นี่ มาแล้ว นี่ค่ะ แต่ อย่างที่บอกไปว่า แรงม้าเท่านี้แต่กำลังขับเคลื่อนอะโอเคเลย กำลังขับเคลื่อนโอเค แล้วก็ตัว ปรับอากาศก็สามารถปรับเลื่อนได้เลย รถเย็น แต่ด้วยความที่บ้านเราอากาศมันร้อนเนาะสามสิบหกองศาแน่ นี่ ปะ หน้าจอใหญ่มากเลย ใช้งานได้สะดวก แล้วก็รถคันนี้เป็นรถที่จะใช้เป็นรถหลักก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นรถที่ไว้สำรองก็ได้เช่นเดียวกัน ขับขี่ได้หมดทุกที่ เวลาจะไป ไปไร่ไปสวนอาจิว่าคันนี้ก็เอาอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่ามันสามารถใช้ตัวไฟที่จ่ายออกมานั่งปิกนิกนั่งทานข้าวกันโดยที่เหมือนมีแอร์บ้านเคลื่อนที่ใช้คันนี้ก็ได้ สมัยนี้เนาะยุคนี้ก็ใช้รถไฟฟ้าให้คุ้มค่ะ เพราะว่าบางทีรถน้ำมันก็จะต้องเวลาสตาร์ทเครื่องยนต์อะน้ำมันมันก็จะลดลงเรื่อยๆเหมือนกันอ่า อัตราการใช้งานกับอัตราการกินน้ำมันเหมือนกันแหละ อยู่ที่เราใช้ค่ะ ตัวนี้ก็ ขับขี่ได้สะดวก อ่ะนี่เรากำลังเลี้ยวเข้าซอยนะ ซอยจะเขียนไว้ด้านหน้าว่าวัดลาดประดุกค่ะ ขับเข้าไปประมาณ ประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลไหมแปดร้อยเมตร แล้วเราก็จะเลี้ยวขวาเข้าโชว์รูมกัน มาง่ายแล้วก็มาสะดวก ตัวที่ทดลองขับเป็นในรุ่น Smart ค่ะ แต่ถ้าอยากจะดูในรุ่น Lite ก็สามารถเข้าไปดูได้ในโชว์รูมเลย มีตัวชาร์จ wireless charge แบบไร้สายให้ด้วย นี่ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายสามารถเปิดปิดการใช้งานได้จากตรงหน้าจอได้เลย ใหญ่ดีนะ แล้วก็ตัวฟอนต์ก็สังเกตได้ง่ายๆ มองเห็นด้วย นี่ข้างหน้า แต่เมื่อกี้มันยังไม่มีแจ้งเตือนป้องกันการชนด้านหน้านะ แต่มีระบบนี้ให้ มีระบบนี้ให้ แต่เขาไม่ได้แจ้งเตือน ก็อาจจะเป็นแบบกรณีฉุกเฉิน ถึงจะแจ้งเตือนแบบให้เราได้ยินอะไรแบบนี้ แต่เมื่อรถออกนอกเลนอะ สัญ อ่า ตัวสัญญาณหรือว่าตัวตรงเนี้ยเขาทำได้ดีเหมือนกัน เราเลยไหม ยัง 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 ยังไม่เลย ขับเข้ามาค่ะ น่าจะเป็นซุ้มประตูแรกนี่นะ แล้วก็จะมีตัวป้ายของโชว์รูมของเนต้าอยู่ค่ะ เข้ามาได้เลย ทางเข้าก็นี่เลยค่ะ มีตัว พื้นด้านหลังใหญ่ๆ ตรงด้านนี้ทางเข้าโชว์รูม แล้วก็ เลี้ยวได้เลย รอรถไปก่อนนะ นี่ค่ะ เนต้า เอ็น เค ซี ลาดประดุกบางบัวทองค่ะ นี่ขับฟืบเข้าไปได้เลย นี่บนโชว์รูมจะมีตัวรุ่น Neta V ทู Lite นะ สีขาว สีชมพู แล้วก็สีเทาดำ ตอนนี้นี่วันนี้มีพี่ที่ปรึกษาการขายนั่งข้างหลัง เดี๋ยวเราต้องต้องถามพี่เขาว่า สีตอนนี้มีพร้อมส่งมอบทุกสีไหมคะ
เอ่อมีพร้อมส่งมอบนะครับ ก็จะมีสีขาวนะครับ กับสีเทานะทั้งสองรุ่นเลยเป็นรุ่น Lite และ Smart นะครับผม แล้วก็จะมีสีเอ่อชมพูนะครับ ซึ่งเป็น
ค่ะ
Limited Color ของรุ่น Lite นะครับ
อา
มีแค่หนึ่ง่คันเท่านั้นครับตอนนี้นะครับ
เอาตอนนี้มีหนึ่งคันสีชมพู เฮ้ยแต่กล้อง
ใช่แล้ว
กล้องช่วย ช่วยถอยจอดด้านหลัง ชัดเหมือนกันนะ แล้วก็เหมือนกล้องทำใหม่ด้วยไหม อาจิว่าความรู้สึกของอาจินะ มันเหมือนกล้องชัดขึ้นเยอะเลย นี่ดูสิ อ่า มีเซ็นเซอร์ เขาจะมีระบบเซ็นเซอร์ความปลอดภัยด้านหลังให้ค่ะ เวลาเราจะถอยจอดทั้งตัว Lite แล้วก็ตัว Smart มีกล้องให้ทั้งสองตัวเลยเออก็ถือว่าการทดลองขับวันนี้โอเคเลย ใครที่อยากหารถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วในราคางบที่เราสามารถตั้งงบไว้ได้อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน กับ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน ก็สามารถมาได้ที่เนต้าค่ะ นี่เนต้า เอ็น เค ซี ราชประดุกบางบัวทอง ศูนย์สอง ค่ะ หนึ่งหนึ่งสี่ สาม เก้าสาม หรือ สามเก้าเจ็ดเก้า ใช่ไหม อ่าสามเก้าเจ็ดเก้าเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบขอขอบคุณทางโชว์รูม แล้วก็ขอขอบคุณพี่ที่ปรึกษาการขายด้วยที่ให้เราพาทุกท่านไปทำการทดลองขับในตัว Neta V ทู รุ่น Smart ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง AJI NEW CAR Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะไปทำการทดลองขับในรุ่นไหนฝากกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เดินทางไปกับชุดแต่ง ที ดับเบิลยู ไอ ที่อาจิมั่นใจ พร้อมส่งขายแล้วทั่วโลก